ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับ เรา test กันดูเลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาเล่นยากอยู่ต้องอาศัยการฝึกครับขออีกรอบครับ โอ้โห ยากอยู่ยากอยู่ครับต้องอาศัยการฝึกครับเพื่อนๆครับ